เห็นอยากให้ดูครับ โปรโมชั่นวากิวเติมไม่อั้นที่ Aroi sushi ของเรา ไปกันยาวๆเลย ไปกันยาวๆเลยนะครับ ถึงสิ้นเดือนพฤศจิกาเลย มาดูให้ดูแค่เนื้อวากิวนี่ก็ อืม และ oyster ทรงเครื่องแบบนี้จะกินเท่าไหร่ก็ได้ มาดูกันเลยครับ โปรโมชั่นนี้ยาวไป นี่ครับ ดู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 จะกินเท่าไหร่ก็ได้นะครับ มาครับ สายเนื้อวากิวออสเตรเลียดูครับความสวย มันสวยจริงๆ อยากให้มากินกัน ดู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  สไลด์กันแบบนี้ วันละเป็นพันๆหมื่นๆชิ้นนะครับ ดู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  ดูครับต่อโปต่อโป สายเนื้อมาดูกันเลย นี่แหละครับ มีเวลาก็แวะมา ดูดูดู ใครยังไม่ได้ทานบุฟเฟ่ตัวนี้ไม่ต้องเสียใจครับ โปรนี้ต่อให้ยาวๆถึงสิ้นเดือนพฤศจิกาเลย นะครับ สายเนื้อสายปลาดิบสาย oyster สายแซลมอนของเรา บุฟเฟ่ราคาเท่าเดิมเพิ่มเติม oyster กับวากิว นะครับห้ามพลาดเด็ดขาดครับ ยาวไป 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 ยาวไป
ออเดอร์มาเบอร์สิบห้านะครับแซลมอนเทริยากิจ้าเอาละครับมามายาวมา